เล่นเกมผี มันต้องเล่นตอนกลางคืนใช่ไหม มันถึงจะเร้าใจ และก็ดูเดือดอึอะไรกัดกูโอ้ยยุงกัดยุงกัด กัดหาเหี้ยอะไรล่ะ วิหารฟาโรห์นะครับ ไปกันเลย กว่าจะเข้าได้ คนไม่เล่นวะ <laughs> คนกลัวผีตอนกลางคืน <laughs> คนไม่เล่น ให้ตายสิ อัดเลิฟไลท์และมาอัด Xshot ต่อเลยนะครับ <laughs> โคตร โคตรขยันบอกเลย ขยันเหี้ยๆไอสัตว์ ไปไหนวะ กูเข้านี้ดีกว่า เข้านี้ดีกว่า เฮ้ย ทำอะไร เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เอาเฮ้ย กูไหวละ เอาไอ้เหี้ยเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร เอาเหี้ยเข้าไม่ได้ เป็นอะไรวะโอ้ยเหี้ยแม่ง โอ้ ผีจะมาค่อยเข้าได้ ผีจะมาค่อยเข้าได้ไหม <laughs> ผมจะเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เข้ารอบเดียวพอนะครับ ที่เหลือไปบู๊ดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวมันน่าเบื่อเกินไปนะครับนะ ผมกลัวแบบนั้นแหละ เข้ารอบเดียวแล้วก็ไปต่อที่อื่นต่อเลยนะครับ อยู่ที่เดิมมันน่าเบื่อนะครับนะ ผมเพิ่งเข้าใจนี่แหละ <laughs> แต่ก่อนไม่เข้าใจว่าเถอะ แต่ก่อนนี่ไม่เข้าใจ เพิ่งมาเข้าใจใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรจีนิกเลย มาหาพี่หน่อย อ้าวไปแล้ววะ กูบอกมาหาพี่หน่อย หายหัวไปเลย ผมจะไม่เน้นที่หนึ่งแล้วนะครับนะ ที่หนึ่งช่างมัน เอามันแล้วกัน เล่นเอามันแล้วกัน อึอะไรกัดคอ แปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ สวัสดีครับ ผีชีวภาพ เอ้ย กระสุนหมดไอ้เหี้ย สวัสดีครับ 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 วัยรุ่นเอ๋ สวัสดีวัยรุ่นเอ๋ ไปไหนวะ ฮีโร่ ออกไปช่วยมันดีไหม เฮ้ยเหี้ย มันมานี่วะไอชิบหาย ออกไปช่วยแม่ง อุ้ยเหี้ยมันมา มันมา ออกไปช่วยแม่งตัวเองจะตายอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เออ เป็นไง ออกไปช่วยมัน ผีได้มาอยู่กับผมหมด โอ้ อะไรวะ ทำอะไรของมึงอะ <laughs> เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหน มันมาจากไหน ผีมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ย ผีเข้ามาใหม่ โคตรเหี้ยเลย ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ใช่แน่นอน ไอ้ผีอ้วนอะไอ้ผีอ้วนน่ะเข้ามาใหม่ <laughs> โคตรกวนตีนอะแม่ง โอ้ อะไรวะ อาจจะมีเสียงแปลกๆนะครับ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนแถวนี้มันมีเด็กน้อยเยอะนะครับ เด็กเยอะ เด็กเยอะมันจะเสียงดังเป็นพิเศษ สวัสดีวัยรุ่น ไม่มีไม่มี <coughs> ไม่มีตัวอะไรมา อะไรอะไร สวัสดีวัยรุ่น มาดิ กลัวอะไร เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยมันมา มันมาไอ้เหี้ยมันมา มันมาจริง มันมาจริง เอ้า แปลงร่างครับ แปลงร่างเลย มาดิ มาดิ นี่ไง ยืนทำอะไร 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 กูตาย เปลี่ยนที่ก่อน เปลี่ยนที่ก่อน กูย้ายที่แป๊บ <laughs> ขออภัยคุณผู้ชม <laughs> พอดีน้องผมมันขึ้นมาห้องพอดี ผมกำลังอัดคลิป จะตัดจบกลางคันก็ไม่ได้ใช่ไหม จะตัดคลิปจบกลางคันก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ <coughs> จะตัดคลิปเลยก็ไม่ได้นะครับ โอ้ โอเค ไม่มีใครมา สวย ผมอัดคลิปพูดได้ตอนที่อยู่คนเดียวนะครับ ตอนที่อยู่คนเดียว ถ้าอยู่กับคนหลายคน คำพูดของผมมันจะเสีย พูดไม่ออกนั่นเอง อาย อายนั่นเอง อาย ออายออายนั่นเอง <laughs> กะว่าจะไม่เข้ามาตรงนี้แล้วนะ สุดท้ายก็เข้ามาจนได้ เห็นไหม โอ้ ได้เป็นฮีโร่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกคนหนึ่งมันทำอะไรวะ มันอยู่ไหนอะ อาจจะมีเสียงแปลกๆนะครับ ตอนกลางคืน เสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีเสียงค้างคาว เสียงอะไรกิ๊กแบบนี้บ้าง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะเว้ย ผีหรือเปล่าวะ น่าจะเสียงผีนะ แบบนี้ ผีหลอกแน่นอน เอ้ย อะไรวะ ยิงอะไรอะ เปลี่ยนที่แล้วครับ เปลี่ยนที่แล้ว เปลี่ยนที่ก็ไปที่เดิมมาแหละ จะให้ไปไหนอะ <coughs> เอ้า ไอ้เหี้ย พ่อมึง อุ้ย ผี ผีแม่งอยู่ใกล้ๆกูเลย อุ้ย กระโดดได้พอดี โดด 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 เออ กว่าจะได้แม่งไอ้สัตว์ โอ้ มาเกิดตังกูแม่งเหี้ย เกิดได้เหี้ยมาก ผมไม่เป็นผี มันก็ต้องมีคนใกล้ผมเป็นผี และมันก็ตบผมเป็นผี ดาบราชัน เออเฮียเฮียมันเก่ง เอ้ยอะไรวะ โอ้ยฮีโร่แม่งอยู่นี่ ก็ว่าอยู่ ทำไมกูถอยหลังไม่ได้ โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว รวมพลังดาบ เอ้า ตาย ตายเหมือนกัน มึงก็ตายเหมือนกันไอสัตว์ ปืน ลูกซองไม่ work ละ ลูกซองไม่ work ละ กูไม่ใช้แม่ง ลืมไปอาจจะมีเสียงน้ำนะครับ เสียงน้ำ เสียงน้ำย้อย เอ้ย โอ้ย สวย มึงเป็นใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ ไอ้เหี้ยไม่เป็น ไม่เป็น อีนี่มันเกรียนผมอ่ะ มันเกรียนผมอีนี่อ่ะ มันเกรียนผมเว้ย อยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ กูโดนผีตบ กูจะตบมึงคนแรกเลย สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย กูพูดเล่น กูพูดเล่น อย่ามึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาแย่งกูฝัดพ่อง มันมา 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 กูไปยิงช่วย ไปยิงช่วย <laughs> ยิงตายด้วย ยิงตายด้วยนะ อีกตัวอะไร ชิบหายแล้ว ยังไงดีอะยังไงดี ทำต่อไป ทำต่อไป มันมา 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 ไอตัวใหญ่กูต้องยิงช่วยแล้ว กูต้องยิงช่วยแล้ว ไอตัวใหญ่นะ ไม่ยิงช่วยไม่ได้ มีเสียงน้ำเว้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย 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 กูตาย เฮ้ย โอ้ กูตาย อะไรวะ <coughs> ไอ้เหี้ย ไอ้ข้างบนมันก็ไม่ไปเอาเลย ข้างบนหัวก็ไม่ไปเอาเลย นี่ไงสัตว์ ทำเผือกอะไร ทำเผือกอะไร <laughs> ตาย โอ้ กะว่าจะไม่เอาที่หนึ่ง จะไม่เอาที่หนึ่งแล้ว ก็ที่หนึ่งจนได้ <laughs> โอ้ บิวไม่อัพ อีกนิดเดียวก็ไม่อัพ โอ้ ให้ตายสิ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อาย ราตรีสวัสดิ์วัยรุ่น ขอให้ผีดึงขา